สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับไก่โต้งสี่เจ็ดเช่นเคยนะครับ มาในโหมดจัดอันดับแดนชำระบาปนะครับด่านนี้ คลิปนี้ก็จะมีอยู่สองด่านนะครับ ช่วงนี้มีคนอยู่ คนหนึ่งเลยครับจังหวะนี้ ยิงแม่งเออ ยิงอีกทีอืมดาวไป ส่วนถ้าถามว่าทำไมไก่โต้งเก่งหรืออะไรอย่างนี้ไม่ได้เก่งหรอกครับบางทีก็ตัด ส่วนมากคนเราทำคลิปเนาะก็ต้องตัดในภาพสวยๆนะครับ ถ้าบางทีเล่นจริงๆหรือคนที่แบบสุ่มไปเจอผม อาจจะ ไม่ได้เล่นเก่งอย่างที่คุณคิดหรือว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดนะครับ แล้วผมก็สองมือสองเท้าเท่ากันเลยครับ อืม บางอย่างมันก็ต้องมีดวงแล้วก็ ทักษะ นะครับ นี่จังหวะนี้คนนี้ตึงนะแต่ผมดวงดีกว่าดูดูดู เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้เข้ามุมแบบโอ้โหเผลอเลยมุมเผลอเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้พลาดได้เลย แต่ก็โชคดีนะ ในวันนี้คนวิ่งเข้าด้านซ้ายนะครับตามครับต้องตาม เพื่อนเราอยู่อยู่แล้วกลัวอะไร นี่ครับอืมโอ้ไอวอลอย่างสวยนะไอวอลนี้ถือว่าสวยมาก จี เอ็ม ทำออกมาสวยนะแต่ผมไม่ได้ซื้อตังค์ไม่มีนะนี่อันนี้ คนวิ่งลงจากทางไอดอปมา ลงทางเนินมา ยิงดาวไป ครับมีตัวมีตัวตรงไหนใส่ให้หมดครับไม่ต้องกลัวครับ ฝีมือเท่ากันครับต่างที่มือถือเฉยๆ ดวงนี่เขาเขากด skill วงชุบแล้วเนี่ยต้องรีบซ้ำครับต้องรีบซ้ำจังหวะนี้เขาฟื้นเลยนะเพื่อนเขา ผมม้วนตัวไปจะม้วนตัวไปยิงนะแต่เป้ามันไปล็อกไอตัวล้มไงมันก็เลยแบบแต่ดีมีเพื่อนอยู่ ถ้ามีเพื่อนอยู่จะตายแล้วน่ะ ที่หนึ่งไป คราวนี้ก็ลงในหอดูดาวครับ เออโหมดเกาะสวรรค์นะครับ จะอันดับเช่นเคย ก็ จังหวะนี้ลงมามีคนก็เลยจับอะไรได้ก็จับเลยครับ จับปืนอะไรได้ล่ะคราวนี้โดดมาที่ เออสุสานนะครับ จากหอดูดาวเราเคลียร์เสร็จแล้วเราก็เก็บของเสร็จแล้วเราก็ดีดมาเลย ไล่ต่อครับ ผมแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่แบบโอเวอร์บางมากผม ดวงดีมากอะแบบได้ยิงทีนึงตั้ง สิบเอ็ดคิวอะเป็นไปได้ไงไม่รู้ คือแบบ งงอะผมยังงงตัวเองเลยแบบดวงดีนะครับได้ทั้งล้าได้ทั้งหลอยเขาอะไรเงี้ยอืมอะไรอย่าง จากนี้คู่ต่อสู้เขาหนีไปทางเอ่อสนามยิงเป้าครับ ก็ไล่เลยตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ ยิงไป นะครับตามจริงแล้วไม่จำเป็นต้องไปเน้นหัวเน้นอะไรอะครับเราเน้นความแม่นแล้วก็เน้นเก็บให้มันไวที่สุดนะครับ การเล่นจริงๆนะครับเพราะมัน ใครใส่ไฮไลท์อะไรก็เรื่องของเขาครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเลย เราจะยิงหัวก็ต่อเมื่อที่มันยิงได้นะครับ นี่เห็นไหมเอาเอาเอาไปไปไม่ได้ตั้งใจซ้ำนะครับ แต่ว่า นี่ตื่นเต้นมั้ง นัวมากครับนัวนัว อย่างนี้นัวมากตอนนี้ก็น่าจะเหลือ เอ่อ น่าจะเป็น เจ้าน็อตหรือเปล่าคนนี้ ใครวะ ไม่ใช่เจ้าน็อต อันนี้เจ้าอาร์ตครับ อันนี้เจ้าอาร์ตจังหวะนี้เหลือเจ้าอาร์ตกับไก่โต้งครับ เอาไว้ชุบน้องเกิดขึ้นมา มีเหรียญหรือเปล่า ไม่น่ามีครับ ไม่น่ามี มีไหม มี มี ต้องมีแล้วล่ะ มีครับ มี จังหวะนี้มี เฮ้ย ไม่มี อะไรวะเนี่ย มีหรือไม่มี เอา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 วนไปวนมา เอา ไม่น่ามีครับ ทางนี้ ก็ลุย เหลืออยู่สองคนครับ ไม่น่ามีเหรียญ อืม เอ่อ ถ้าเป็นวงเล็กๆอย่างนี้ครับ ผมแนะนำให้เน้นบ้านนะครับ นี่คนเขายิงมาทางเขาครับ เน้น เน้นเยอะจุดในบ้านพอ เราจะมีโอกาสได้แบบว่า จำกัดการใช้เสบียงดีครับ เราไม่ต้องใช้อย่างเช่นไอวอลหรือว่ายาเยอะ เพราะเราไม่รู้ว่าศัตรูเขาจะกดมาทางไหนนะครับ อย่างวงบีบไปทาง เขตเขาปลูกเปล่าวะเนี่ย ทางไหนไม่รู้ เนี่ย อันนี้จะบีบช้าหน่อย ถ้า ถ้าเราอยู่ในมุมข้างๆนะครับ ไม่ได้ว่ามุมหลังวงหรืออะไรเงี้ย จะบีบช้าหน่อย สำหรับ เอ่อ ผู้ติดตามที่เข้ามารับชมผมหน้าใหม่อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก อืม <coughs> พี่บิลลี่เดี๋ยวไว้ผมจะทำบอกเทคนิคนะ แต่ตามจริงแล้วคนอื่นน่าจะสอนได้ดีกว่าผมอะ เดี๋ยวไว้ ผมแนะนำช่องให้ก็ได้หรืออะไรแบบนี้ เดี๋ยวดูก่อน <coughs> หรือถ้าผมทำเองได้ก็จะทำ ขอบคุณพี่บิลลี่ แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มากดติดตามหรือว่ากดไลค์นะครับ พี่ฟิล์มก็ไม่รู้หายไปเลยพี่ฟิล์ม อืม ไม่รู้แกเป็นอะไรช่วงนี้ ก็ยังคิดถึงพี่ๆแกอยู่นะเนี่ย พี่ฟิล์ม พี่แจง แจงก็หายไปเลย ตอนนี้เนี่ยเขาเหลือตัวเดียวกด กดศัตรูแม่งเลยครับ เราต้องดูจำนวนกระสุน มีเยอะก็กดแม่งให้แม่ง ให้แม่งไม่ต้องใช้ ของเลย ให้มันใช้ให้หมดอ่ะ มันมีไอ้บอลเท่าไหร่ ให้มันใช้หมด มียาอะไรแม่งใช้หมด เรียกกดดันนะ กดดันสุขภาพจิต ตอนนี้เหลือเท่าไหร่อ่ะ แปดตัวครับ ดูดิ สิบคิวอ่ะ เวอร์ปะ เวอร์จริง อืม แล้วต้องบอกว่ายุคนี้ซองชาร์จมามากเลยครับ อันตรายมากเม็ดเดียว เม็ดเดียวแตกได้เลยครับ ถ้าเล่นเป็น ฮะ เกาะเกิดไม่ต้องพูดถึงครับ เกาะอะไรก็เอาไม่อยู่ อืม นี่จังหวะนี้เหลือสอง สองต่อสองนะครับ มันมีตัวหนึ่งนะครับ แอบอยู่บนป้ายโฆษณาครับ มีตัวหนึ่ง แอบอยู่บนป้ายโฆษณาเลย อย่างเนียนเลย แต่เขาว่าเปิดจุดให้รู้นะ เขายิงปืนพกมา เขาคิดว่าเขาจะยิงเราได้มั้ง เนี่ยเนี่ยเห็นไหม จุดแดงขึ้นแล้ว คือเรารู้แล้วนะ เราทำอะไรไม่ได้อะ เขาเรายังไม่รู้อีกตัวหนึ่ง เราก็นึกว่ามีสองครับ ตอนแรกอะ เรานึกว่าอยู่บนป้ายสองตัวเลย ดีนะไม่เผลอครับ ถ้าเผลอนี่ซวยเลย ผมก็ยังพยายามระวังอยู่นะ ไม่ใช่ว่าผมว่าคิดว่า มีสองตัวแล้วก็คิดว่าเออต้องสองตัวจริงๆอะไรเงี้ย นะเนี่ยจังหวะนี้โดนตุ๋ยตุด เกือบเบอร์ครับเกือบเบอร์แต่ว่าด้วยความรอบคอบผมหรือว่าอะไรไม่รู้ เนี่ยพยายามเช็คเห็นไหมผมพยายามเช็คนะ อืมผมจะพยายามไม่ค่อยประมาทนะครับเนี่ย น้องๆในทีมนะ พยายามเล่นกันบ้างคนในแคนน่ะไม่ใช่พอไม่มีพี่ก็ไม่เล่นเลย